นะคะคนโครงหน้าธาตุดินนะธาตุดินคือลักษณะสี่เหลี่ยมกลมๆนะคะเหมือนหินผาเหมือนภูเขานะอย่างที่เขาบอกฟ้ากลมดินเหลี่ยมเนาะดังนั้นเนี่ยคนโครงหน้าธาตุดินนะคะก็จะเป็นคนโครงหน้าเหลี่ยมๆนะคนโครงหน้าธาตุดินเป็นคนโครงหน้าเหลี่ยมๆจะเป็นคนที่วางแผนเก่งนะคะเป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็เป็นคนที่ยึดมั่นอุดมการณ์อย่างยิ่งนะคะดังนั้นคนเราจะยิ่งใหญ่เหมือนภูเขาภูเขาคือธาตุดินนะคะจะต้องเป็นคนที่อดทนหนักแน่นยอมรับการแบกรับต่างๆได้ง่ายเพราะขุนเขามันยิ่งใหญ่นะคะแบกรับทุกสรรพสิ่งได้ดังนั้นคนโครงหน้าธาตุดินหรือผู้ชายที่โครงหน้าเหลี่ยมๆเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่ นะคะจะเป็นคนที่ นะ วางแผนได้ดีอดทนต่อความยากลำบากดังนั้นเศรษฐีทั่วโลกโดยส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะมักจะเป็นคนหน้าเหลี่ยมทั้งสิ้นเนาะด้วยความอดทนของคนโครงหน้าธาตุดินและคนโครงหน้าธาตุดินมักจะมีผิวสีค่อนข้างเหลืองนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะโครงหน้าที่เราสามารถสังเกตได้นะคะต่อมาโครงหน้าธาตุทองนะคนโครงหน้าธาตุทองนะธาตุทองเป็นยังไงธาตุทองกำเนิดจากธาตุดินคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะธาตุน้ำนะคะเป็นลูกของธาตุทองดังนั้นคนโครงหน้าธาตุทองจึงมีลักษณะโครงหน้ารูปไข่หรือกึ่งกลมกึ่งเหลี่ยมก็คือลักษณะหน้าผากโหนกนะคะมีเหลี่ยมที่แก้มมีเหลี่ยมที่คางลักษณะแบบนี้นะคะคนโครงหน้าธาตุทองเนี่ยเขาเรียกว่าปานสังหารและปานสิ้นสุดจะเป็นคนที่ทำงาน aggressive รับรู้ความรู้สึกได้ดีบริหารงานได้เก่งและเฉียบคมแต่คนโครงหน้าธาตุทองด้วยด้วยทองเนาะมันโดนแดดก็ร้อนไวโดนน้ำก็เย็นไวนะคะดังนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่รับความรู้สึกได้เร็วดังนั้นใครที่ทำงานกับคนโครงหน้าธาตุทองธาตุทองจะเป็นคนทำงาน รวดเร็วว่องไวกระฉับกระเฉงนะคะดุดันนะแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอะไรหูเบานิดๆหรือแบบควบคุมอารมณ์ได้ยากเมื่อเกิดอารมณ์ดังนั้นนะคะ คนโครงหน้าธาตุทองเนี่ยจึงเป็นคนที่ทำงานแล้วเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนตรงไปตรงมานะคะเนาะอันนี้ก็เป็นลักษณะนะคะของการดูโหงวเฮ้งนะคะการดูโหงวเฮ้งนะท่านผู้ชมนะคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบเหนือธรรมชาตินะคะหรือแบบเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทพเซียนใดๆเลยมันคือเรื่องการเข้าใจธรรมชาติการศึกษาธรรมชาติการเรียนรู้ธรรมชาตินะคะโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยเนี่ยคือการเรียนรู้ธรรมชาติเอาธรรมชาติมาใช้ในการอ่านประเมินคนเพราะอย่าลืมนะคะว่าคนคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติค่ะ